อ่ะต่อไปนะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นการอธิบายเรื่องของ AppSheet Project ว่าเราควรที่จะทำอะไรนะครับโปรเจกต์จำเป็นที่จะต้องการคำนึงถึงผู้ใช้งานแล้วก็เหมือนเราทำซอฟต์แวร์จริงๆขึ้นมานะครับ ฉะนั้นเราเลยจากขั้นตอนแรกคือการวางแผนแล้วก็การออกแบบ รวมทั้งหมด สิบห้า คะแนน โดย ห้า คะแนนคือการกำหนดวัตถุประสงค์ของแอปให้ชัดเจน เช่นแอปทำอะไรใช้กับใครนะครับ ห้า คะแนนสำหรับการวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้า user requirement ห้า คะแนนสำหรับการออกแบบโครงสร้างฐานข้อมูลแล้วก็ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างการทำก็คือผลลัพธ์ก็สามารถทำเป็น Google Google Slide ได้นะครับ ก็เช่นวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์นะครับ เช่นเราอยากที่จะทำแอปพลิเคชันในการเช็คชื่อนักเรียนในแต่ละครั้งของการเรียน แสดงว่านี่คือวัตถุประสงค์ของงาน โดยแอปพลิเคชันนี้ถ้าไม่มาภายใน ยี่สิบ นาทีแรกนะครับ จะส่งอีเมลตาม เมื่อส่งอีเมลตามแล้วก็กดเข้าแอปเพื่อบอกสาเหตุว่าทำไมเราไม่สามารถมาเรียนได้ แล้วก็อาจารย์สามารถตรวจสอบการเช็คชื่อนักเรียน และดูสรุปว่านักเรียนแต่ละคนเข้าเรียนกี่ครั้งอ่ะนี่คือวัตถุประสงค์ หน้าตาประมาณนี้ก็จะได้ห้าคะแนนนะครับ แล้วก็มีเรื่อง requirement กับ mock up requirement user requirement ก็อาจจะเขียนละเอียดละเอียดหน่อย เช่น ส่วนใหญ่แล้ว user requirement จะเขียนตามพวกแบบตามบทบาท นักเรียนสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ดูรายวิชาที่ต้องเช็คชื่อ กดเข้าแต่ละวิชาเพื่อเช็คชื่อได้ ตอนเช็คชื่อต้องสามารถถ่ายรูปเซลฟี่พร้อม พร้อมกับห้องที่เรียนประกอบ คือ requirement ที่เราอยากจะทำนะครับ ให้เราตั้งต้นจากสิ่งที่จะทำก่อนจะได้เรียบเรียง เรียบเรียงความคิดให้เป็น มีที่มาที่ไปนะครับ แล้วก็ เอ่อไม่ลืมนะครับ ถ้าเป็นอาจารย์นะครับ อาจารย์สามารถดูสถิติภาพรวมนะครับรายคนว่ามีใคร มาคาบไหนบ้าง สามารถดูได้ตามรายคน หรือสามารถดูสถิติรายวิชาว่ามีกี่คนแล้ว แล้วก็แต่ละคนเข้าเรียนเท่าไหร่ requirement ถัดมานะครับก็คือ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของระบบ ปัจจุบันเราเคยเรียนเรื่อง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ แล้วใช่ไหม อ่ะ ไม่เป็นไรก็วาดหน้าจอใช้อะไรก็ได้นะ ใช้ Figma วาดก็ได้ หรือใช้ Google Slide ใช้ PowerPoint ใช้อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นการออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ออกมา อ่ะสามข้อแรกมีใครสงสัยไหม เดี๋ยวนะเหมือนเริ่มวิเคราะห์ว่าเราอยากทำอะไรใช่ไหมครับ
เป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่าง
เราจะทำอะไรก็ได้
ใช่ทำอะไรก็ได้โทษทีก็คือโปรเจกต์โปรเจกต์เอ่อ Final Project ก็คือเหมือนเลือกที่จะทำแอปอะไรก็ได้ แล้วก็ ที่เรา run เล่นกันก็คือเหมือนเป็นตัวอย่าง ว่าเราจะทำตัวอย่างอะไร ทำแอปอะไรก็ได้เลยที่ชอบนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของการจัดการฐานข้อมูล Final Project จะมีโจทย์ challenge นิดนึงที่จะให้ฝึกศึกษาเองสีชมพูชมพูนี่คือยังไม่ได้สอนแต่ว่าจะเป็นเรื่องที่ให้ฝึกใช้งานเองครับ รวมๆกันประมาณ ยี่สิบ คะแนนที่เป็นคะแนนสำหรับคนที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองได้ ก็สำหรับเรื่องของการจัดการข้อมูลนะครับ ก็จะมีเรื่องของการสร้างตารางข้อมูล Google Sheet หรือว่า Excel ที่เป็นระเบียบและสัมพันธ์กัน วิธีการสร้างตารางก็ไม่มีอะไร ก็คือสามารถ capture หน้าจอที่เป็น Database มาได้ Database อาจจะเป็น Google Sheet ก็ได้ ตอนเราเรียนเรารู้อยู่แล้วว่า Database สามารถเป็น Google Sheet หรือว่าจะเป็น App Sheet Database ก็ได้ทำได้ทั้งคู่ ฉะนั้นการจัดการฐานข้อมูลก็ให้เราเห็นการออกแบบ สมมุติมีหลาย table หลายตาราง ก็ capture มาหลาย ๆ หน้าได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการใช้ key กับ left ได้อย่างเหมาะสมอ่าสามารถศึกษาดูเองได้เพื่อที่จะทำงานได้ครบถ้วนนะครับ สามารถใช้ valid if initial value หรือ data validation นะครับ เพื่อควบคุมความถูกต้องของข้อมูลได้ ก็ไม่มีอะไร อันนี้แค่เขียนโค้ดเข้าไป พอเขียนโค้ดเสร็จปุ๊บก็แค่ capture จออธิบายว่าใช้ไอ้สิ่งพวกนี้ตรงไหน ใช้อะไรตรงไหนอะไรอย่างนี้ครับเห็นนะข้อสองข้อสามนะครับ สามารถสร้างแอปด้วย AppSheet ได้ ก็แน่นอนสามารถเชื่อมต่อฐานข้อมูล แล้วก็สร้างวิวที่เหมาะสมได้ เราเรียนแล้วว่าวิวเรามีหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ table แบบฟอร์มแบบการ์ดมีหลายประเภท เราสามารถเลือกวิวที่เหมาะสมได้ เราสามารถกำหนด logic ด้วย expression ได้ เช่น show if editable if action พวกนี้ expression หมายถึงเราสามารถใส่ condition หรือว่าเงื่อนไขได้ว่า เช่น field status เป็น yes จะโชว์กล่องกล่องหนึ่ง field status เป็น no จะโชว์อีกกล่องหนึ่ง เราสามารถกำหนด logic ได้ แล้วก็มีการใช้ใช้ฟีเจอร์ที่หลากหลาย เช่น action workflow แล้วก็ bot เราเคยลองเล่นแล้วเรื่อง bot ถ้าเกิดเรามีการใช้ bot เราก็สามารถทำข้อนี้ได้ มีการออกแบบ ยู ไอ ให้ใช้ง่ายแล้วก็เป็นมิตรต่อผู้ใช้ มีการทดสอบไม่มีบั๊กก็คือการแสดงผลข้อมูลไม่ว่าจะเป็น field ต่างๆ หรือว่าฟอร์มต่างๆ แสดงผลข้อมูลได้ครบถ้วน แล้วก็ไม่ได้มี field แปลกๆ หรือว่ามีบั๊กเกิดขึ้นนะครับ ก็สิบคะแนน แล้วก็พอเราเจอบั๊กแล้วเราก็แก้ไขตามที่กำหนดเอาง่ายๆคือทำระบบให้มันดูแล้ว smooth เหมือนแอปจริงๆ ไม่มีบั๊กนั่นเองนะครับสองข้อนี้ก็รวมกันสิบคะแนน สุดท้ายก็เป็นการนำเสนอนะครับ การนำเสนอก็คือให้เวลาไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ อัดคลิป อัดคลิปมาแล้วก็เปิดจอเล่นให้ครบ อธิบายฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆได้ชัดเจน แล้วก็อธิบายประโยชน์ของแอปได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็ข้ออื่นๆนะครับ ข้ออื่นก็คือให้ส่งเป็นแอป และแชร์แอปไปที่ กฤษณา ดอท ซี แอท บี ยู ดอท ซี โอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ พร้อมบรรยายประกอบนะครับ ก็คือข้อต่างๆเหล่านี้ให้แชร์แอปพร้อมบรรยายประกอบนะครับ ก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อฐานข้อมูล เรื่องของการใช้ฟีเจอร์ต่างๆ คือท้ายสุดผลลัพธ์ก็จะเป็นเหมือนแอปที่ทำเสร็จที่แชร์ แล้วก็เป็น Google Slide ที่อธิบายทั้งหมดนี้นะครับ อธิบายว่าเชื่อมต่อฐานข้อมูลยังไง ใช้อะไรบ้าง อธิบายว่ามีการใช้ฟีเจอร์แปลกๆอะไรบ้างนะครับ ใช้บอทใช้อะไรตรงไหน มีการอธิบายว่ามีการออกแบบ ยู ไอ ให้ใช้งานง่ายเป็นมิตรยังไง มีกี่แท็บ แต่ละแท็บมันมีหน้ายังไง ใช้งานง่ายยังไง อ่าส่วน ยี่สิบ คะแนนด้านล่างนะครับ ให้ทำเป็นคลิปนำเสนอ เพื่อเล่นแอปที่เราสร้างให้ครบทุกฟังก์ชัน ด้วยการอัดคลิปหน้าจอพร้อม demo ให้ดูนะครับ ในเวลาไม่เกิน สิบ นาทีใช่ไหมอ่าไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ ก็คือเรื่องของการทดสอบกดเล่นให้ครบทุกฟังก์ชัน เรื่องของการ debug อธิบายฟังก์ชัน ก็งานอื่นๆของแอปได้ถูกต้อง แล้วก็มีการประโยชน์ฟังอธิบายประโยชน์ของแอป ในแง่ของธุรกิจได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับ ว่าลูกค้าหรือว่าคนที่เราให้แอปใช้จะใช้งาน ใช้งานอะไรตรงไหนนะครับ อ่า ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับเอ่อวันนี้ก็เป็นเหมือนอธิบายเรื่องของ Final Project เท่านั้นนะครับ แล้วก็เอ่อหมดละ เพราะว่าเราเรียนมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากจะทำอะไรก็มาคุยกันอ่ะประมาณนี้นะ อ่า วิชานี้เรียนสบายเกินไปแล้วนะ เออ
Assignment เก่าๆอาจารย์ตรวจ
ใกล้หมดละ
ก็คืออยากจะไปลบ database
ใช่
ทำไมทันทันไหมนะ
ลบเมื่อไหร่ใช่ใช่ลบลบไปลบไปเมื่อไหร่ตอนทำงานใหม่ๆใช่ไหมไม่เป็นไร ถือว่า เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่ามันเห็นแค่ไหน หรือว่าแบบมีอะไรเดี๋ยวขอเพิ่มทำให้ใหม่ได้ทำใหม่ได้ ใช่
ใช่อาจารย์จะส่งข้อความบอกว่าใช่
ใช่ เดี๋ยวมันจะมีเป็น Google Sheet สรุปว่าแบบ มีอันไหนเข้าไม่ได้ ไม่มีงานส่ง ค่อยมาส่งแก้ทีหลังได้ หลักๆคือ ให้แก้ได้ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเผลอลบไป อืม
ถ้ามันเต็มใช้อีเมลอื่นสมัครใช้
อ่าใช่ที่จะบอกก็คือ จริงๆ เราควรที่จะใช้อีเมล Gmail อื่นเนี่ยในการสมัคร ถ้ามันเต็ม เราก็ไปสร้าง Gmail เล่นๆ แต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเราสร้างเร็ว ก็แค่สร้างมาทดแทน ไม่มีอะไร ถือว่าเป็นความผิดของพี่เองที่ตรวจช้าครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเข้าใจตรงกัน